กริ่งพุทธกวัก หลวงพ่อแฉ่ง วัดบางพัง ปี สองสี่เก้าห้า สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมวัตถุมงคลนะครับ ของเกจิอาจารย์ช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ อีกหนึ่งชิ้นนะครับ สำหรับชิ้นนี้นะครับ สำหรับองค์นี้เนี่ยเป็นของหลวงพ่อแฉ่งนะครับ หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับ ที่ชื่อว่าวัดบางพังนะครับ เพราะว่าตรงบริเวณนั้นนะครับ เป็นบริเวณที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตลิ่งบริเวณนั้นนะครับ ถูกน้ำกัดเซาะพังบ่อยครั้งนะครับ ชาวบ้านแถวนั้นก็เลยเรียกว่าบางพังนะครับ แล้วก็วัดก็ได้สร้างอยู่บริเวณนั้น ก็เรียกว่าวัดบางพัง หลวงพ่อแฉ่งท่านมรณภาพปี สองพันห้าร้อย นะครับ อายุได้ เจ็ดสิบสอง ปี ห้าสิบสอง พรรษา ช่วงเวลาที่ท่านมาอยู่ที่วัดบางพังนะครับ ก็ทำให้ทางวัดเนี่ยมีชื่อเสียงกระจรกระจายนะครับ เป็นที่พึ่งของชาวบ้านในละแวกนั้นนะครับ เอ่อทางด้านวิทยาคมของท่านเนี่ยท่านก็ไปศึกษานะครับ เรียนรู้วิทยาคมจากอาจารย์ต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ย หลวงพ่อหลวงหลวงปู่ทองวัดราชโยธานะครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ หลวงปู่ไข่นะครับ แล้วก็ทางสำนักเขาอ้อท่านก็ได้ไปศึกษาวิชามาด้วยนะครับ เรียกได้ว่าท่านครบเครื่องทุกอย่างนะครับ ทั้งคงกระพันชาตรีเมตตามหานิยมนะครับ เรียกว่าท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ทรงวิทยาคมเป็นอย่างมากนะครับ ในยุคนั้นไม่ว่าจะเป็นพิธี สองสี่แปดหนึ่ง นะครับ ท่านก็ได้รับเชิญนะครับ พิธีใหญ่ของวัดราชบพิตรนะครับ แล้วก็พิธีของ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะครับ ก็เชิญท่าน แล้วก็โดยเฉพาะพระที่สร้างโดยเจ้าคุณศรีสนนะครับ ของวัดสุทัศน์นะครับ ในการปลุกเสกแต่ละครั้งก็เชิญหลวงพ่อแฉ่งทุกครั้งนะครับ นั่นหมายความว่าชื่อเสียงของท่านเนี่ยขจรกระจายนะครับ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเป็นอย่างมากนะครับ แต่ท่านมีชื่อเสียงดังในละแวกปากเกร็ดนนทบุรีมาก่อนหน้านั้นนะครับ โดยเฉพาะในช่วงก่อนที่ท่านจะทำวัตถุมงคลเนี่ย ทางวัดนะครับ จะมีการไหว้ครูทุกปีนะครับ แล้วก็ในช่วงแรกๆเนี่ยท่านก็จะลงกระหม่อมนะครับ ลงกระหม่อมให้กับลูกศิษย์นะครับ ลูกศิษย์ในวันไหว้ครูนั้นๆนะครับ ท่านจะลงนะปัดตลอดให้นะครับ เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยเรื่องของผู้ร้ายโจรต่างๆนะครับ สงครามต่างๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะลงนะปัดตลอดให้กับลูกศิษย์นะครับ ในวันไหว้ครูโดยที่จะให้ลูกศิษย์นั่งบนใบตอง ลงกระหม่อมป้อนน้ำมันงาแล้วนะครับ พอลุกขึ้นไปเนี่ยปรากฏว่าที่พื้นใบตอง นะครับ ปรากฏเป็น ยันนะปัดตลอดอยู่ที่พื้นใบตองนะครับ ซึ่งเป็นที่เล่าขานนะครับ แล้วก็ท่านก็โด่งดังนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาที่ได้รับการลงกระหม่อมจากท่านก็ เรียกได้ว่าตีรันฟันแทงนะครับ ไม่เข้านะครับ ก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากทีเดียวนะครับ วิชานับปัดตลอดนี้นะครับ ก็เล่ากันว่าหลวงปู่โตก็มาขอเรียนจากท่านด้วยนะครับ แต่นอกจากวิชานับปัดตลอดนะครับ ท่านก็มีวิชาอื่นๆจากที่ได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นวัตถุมงคลของท่านเนี่ยที่สร้างในช่วง ก่อน สองพันห้าร้อย นะครับ มีมากมายนะครับ แล้วก็ จัดทำโดยทางวัดนะครับ ทั้งเนื้อดินนะครับ เนื้อผง เนื้อผงน้ำมันนะครับ เนื้อโลหะ วัตถุมงคลต่างๆเนี่ยมากมายนะครับ หลากหลายพุทธคุณแตกต่างกันแล้วแต่ วิชาที่ท่านลงเข้าไปนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับ องค์นี้จะเป็น พระพุทธกวักนะครับ เป็นพระกริ่ง กิ่งปั๊มนะครับ เป็นลักษณะของการปั๊ม ปั๊มโลหะหนา นะครับ แล้วก็มาเจาะ นะครับ เจาะบรรจุกริ่งนะครับ แล้วก็อุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระต้องดูให้เป็นลักษณะของพระปั๊ม เดี๋ยวลองชมดูนะครับผม เป็นพระยุคก่อน สองพันห้าร้อย นะครับ สันนิษฐานว่าสร้างประมาณ สองสี่เก้า กว่านะครับ สองสี่เก้า กว่า นะครับ สองสี่เก้า กว่า แล้วองค์นี้จะมีการใช้นะครับ หน้าตาจะออกลื่นๆไปแล้วนะครับ หน้าตาออกลื่นๆไปแล้ว ก็สมัยก่อนใช้ก็ต้องใช้เปลือยนะครับ เพราะหน้าตาจะออกลื่นๆ นะครับ แต่ว่าลักษณะยังคงความเป็นเอกลักษณ์นะครับของพระปั๊มนะครับ พระปั๊ม เพราะนั้นผิวเนี่ยจะเรียบตึงนะครับ เรียบตึง พระปั๊มลักษณะนี้เนี่ยก็มาปั๊ม กิ่งหลวงพ่อโสธรนะครับ สองพันห้าร้อย ช่วงนั้น สอง นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ นะครับ งานปั๊ม งานพระ ปั๊ม ลอยองค์นะครับ ในยุคนั้นนะครับ มีปะมีเก็บงานข้างนะครับ มีเก็บงานข้าง มีเก็บตะไบนะครับ ผิวเรียบตึงนะครับ โลหะเนี่ยขึ้น ขึ้นออกไซด์นะครับ โลหะผิว ทองผสมนะครับ แล้วก็ดูได้อายุด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังจะมีครีบด้านหลังปิ้นออกมาด้านหลัง นะครับ ใบหู นะครับ ดูงานปั๊ม ดูให้เป็นงานปั๊มนะครับ สำหรับพิมพ์นี้เนี่ย ด้านหลังจะยับยับนิดนึงนะครับ จะยับตั้งแต่ในพิมพ์นะครับ จีวงจีวรหลังนี่จะดูยับนิดนึง ดูงานปั๊มนี้ลักษณะนี้เหมือนของหลวงพ่อโสธรนะครับ มีเจาะใต้ฐานแล้วก็อุด เก็บงานนิดหน่อยนะครับ ที่เตาะที่ที่ที่ฐาน พระเนื้อทองผสมนะครับ เนื้อทองเหลืองนั่นเองนะครับ เป็นพระที่ราคาไม่แพงนะครับ ของหลวงพ่อแฉ่ง ทั้งๆที่ มีวิทยาคมสูงมากทีเดียว นะครับ ถือว่าเป็นพระ ยุค ได้อายุแล้วก็ราคา ไม่แพงน่า หลักพันต้นนะครับ โอเค กริ่งพุทธกวักหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพัง นนทบุรี ขอบคุณครับ